ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2025 ราคา Bitcoin ได้ร่วงลงอย่างหนัก โดยหลุดระดับแนวรับทางจิตวิทยาที่ 100,000 และลดลงต่ำกว่า 95,000 เหรียญ สู่ระดับ 89,800 เหรียญดอลลาร์ หรือต่ำสุดที่ 89,471.14 เหรียญดอลลาร์ การปรับตัวลงนี้ถือเป็นการล้างกำไรทั้งหมดของปี 2025 และลดลงกว่า 28% จากจุดสูงสุดตลอดกาลหรือ ATH ในเดือนตุลาคม แรงเทขายจาก LTHs และ ETF แรงกดดันหลักมาจากสองแหล่ง นั่นคือ นักลงทุนระยะยาว หรือ LTHs บริษัท Glassnode รายงานว่า LTHs กำลังเร่งการกระจายสินทรัพย์เพื่อทำกำไรอย่างรุนแรงที่สุดเป็นประวัติการณ์ โดยเฉพาะกลุ่มที่ถือครอง Bitcoin มานานกว่า 5 ปี หรือ OG ได้เทขายไปแล้วกว่า 0.3 ล้าน BTC ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2025 และมีการขายสุทธิสูงกว่า 400,000 BTC ในช่วงเดือนที่ผ่านมา อีกหนึ่งด้านคือ กองทุน Spot Bitcoin ETF กองทุนในสหรัฐเผชิญกับเงินทุนไหลออกสุทธิสูงถึง 869.9 ล้านดอลลาร์ ในวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2025 ซึ่งเป็นสถิติการไหลออกที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองนับตั้งแต่เปิดตัวกองทุน การลดลงของราคาเกิดจากบรรยากาศการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั่วโลก สาเหตุหลักคือ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับแนวทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด โดยโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมได้ลดลงอย่างหนัก เหลือเพียง 43.6%อ้างอิงจาก CME Fed Watch ซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อสินทรัพย์เสี่ยง การร่วงลงอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลให้เกิดการล้างพอร์ต หรือ liquidation ในตลาดอนุพันธ์มูลค่ารวมกว่า 2.02 พันล้านดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมง นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่า การเทขายที่เกิดขึ้นเป็นการหมุนเวียนสินทรัพย์ที่เป็นไปในทางที่ดี หรือ healthy rotation ในช่วงตลาดกระทิง และอาจเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสำหรับนักลงทุนระยะยาว หากราคาลดลงไปถึงระดับ 90,000 เหรียญต้นๆ อย่างไรก็ตาม แนวรับที่ 63,065 ดอลลาร์ ถูกเน้นย้ำเป็นระดับสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงการร่วงลงต่ำถึง 57,000 ดอลลาร์